นี่ครับวันนี้มาอีกแล้วครับวัยรุ่นใจร้อนพามา ขุดมันเฮิบอีกแล้วครับ เข้าป่าขุดมันแล้วครับ ไม่รู้จะเจอตรงไหนนะครับไปครับ ไปดูกันครับว่า เราจะได้ กี่หลุมกี่หัวนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวไปดูกันตอน ขุดได้แล้วกันนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ขุดแต่ละหลุมแต่ละหัวไม่ใช่ธรรมดาครับต้องเดินหาไปก่อนนะครับ นะครับ เครือมันเฮิบที่เราจะขุดกันนะครับ ดูครับ เครือก็จะไปข้างบนอย่างนี้แหละครับ พันไปเรื่อยนะครับ แต่ตรงที่เราจะขุดคือตรงนี้ครับนี่ครับ ไปครับ นี่ครับ ถ้าเครือเป็นแบบนี้เราจะไม่ขุดนะครับเพราะลึก ลึกเกินนะครับนี่ครับ เครือมันไปอยู่ข้างล่างนะครับ หัวอยู่ข้างล่างปกติหัวจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้มันลงไปลึกเกินครับ ไม่สามารถขุดถึงได้นะครับ เราก็จะไม่ขุดครับ ไปหาเครือใหม่กันครับไปครับ ก็นึกว่าจะได้ขุดลึกนะครับ ได้หัวสั้นนิดเดียวเองครับ นี่ครับ <laughs> ได้หัวสั้นนิดเดียวนะครับไปครับไปต่อครับ บางหลุมที่มันขุดไม่ถึงมันก็จะได้แค่นี้แหละครับนี่ครับ นี่ครับ หัวสุดนะครับขาดก่อนนะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยเหลืออยู่ประมาณคืบกว่าๆนะครับ แต่หักก่อนขาดก่อนนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณแค่นี้แหละครับนี่ ไปครับไปต่อครับขนตั้งลึกนะครับได้แค่นี้แหละครับ เนี่ยสุด
เออก็ทำนั่นแหละมันจะคนมอยาก
หัวไม่ใหญ่ ครับ ไปครับต่อ ก็สุดยอดเลยครับหลุมเดียวสอง ได้สองหัวนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับหักเป็นท่อนๆเลยครับกว่าจะได้แต่ละท่อน ไม่ธรรมดาครับ จะเห็นไหมครับเนี่ยก้นหลุม เสียมสองเมตรห้าสิบสุดพอดีนะครับก้นหลุมเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ หอบเลยครับเหนื่อยเลยครับกว่าจะได้แต่ละหลุมครับ ไม่ธรรมดาครับหลุมนี้ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วครับเนี่ย อีกหัวหนึ่งไม่ได้นะครับเสืออยู่นิดเดียวก็จะถึงนะครับแต่เสียมสุดหมดแล้วนะครับเสียม สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ การขุดมันเฮิบนะครับ ไปครับ สงสัยคงได้ลาตั้งแต่ตอนนี้เลยแหละครับเพราะว่าเหนื่อยมากเลยครับ หรือไม่งั้นก็ดูตอนสรุปอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากคอมเมนต์ เป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับดีครับดูตอนสรุปสุดท้ายแล้วกันนะครับ ใช่สุดครับผมสรุปคลิปนะครับ นี่ครับที่ได้นะครับ
นี่ฮะหัวใหญ่ๆใหญ่ๆเลยเนี่ย
หัวใหญ่ๆนะครับ เขามีอาวุธดีเราเอามีอาวุธนิดหน่อยครับ ก็ด่ากันไปครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแต่ประมาณเท่านี้นะครับแต่ละหลุมลึกมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ